สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Wirach Jade นะครับผม สวัสดีสวัสดีวันนี้หรือมีอะไรมาให้อัวดูล่ะเฮียวันนี้มีกำไลท้องปลิงนะครับเนื้อใสเขียวดีมากเลยนะครับผมไหนไหนไหนก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยทกทกทกว่าขอทกแล้วมันมีอะไรดียังไงล่ะเฮียนี่ผมไม่ได้อวยนะสังเกตดิส่องกับแสงธรรมชาติเนี่ยเนื้อใสใสใสอย่างกับน้ำแข็งเนี่ยดูดิโอ้ยละเอียดด้วยนะแล้วก็มีความเนียนเนี่ยโอ้ยดีทั้งนั้นอ่ะแล้วสีมันเป็นยังไงล่ะอีอย่าขัดดิเฮ้ยอ่ะอ่ะว่าขอถกอีกรอบหนึ่งอะสีของมันเฮียพูดแล้วอย่าหาว่าคุยเลยพวกอยู่นี่ก็คุยอยู่ไม่ใช่หรอวะสีของหยกวงนี้นะเฮียมันจะเป็นสีเขียวอ่อนปนสีขาวนิดนึงนะสังเกตได้พื้นมันจะขาวๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีลายผักชีเนี่ยดูดีดูดีสังเกตเนี่ยตามรอยนะมันจะเป็นเส้นสีของหินที่ไหลผ่านนะเป็นสำหรับหยกนี่ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างดีมากเลย เร็วๆแล้วอันนี้มันไซส์อะไรอะเมียว่าจะใส่ได้ไหมอันนี้ไซส์ห้าสิบเจ็ดเฮียไซส์มาตรฐานลองดูลองดู อ่าไหนๆก็ไหนๆละว่าขอถามหน่อยละกันว่ามันมีรอยแตกเปล่า ไม่ไม่พูดแล้วเฮียดูเอาดูเอาเนี่ยไฟส่องขนาดเนี้ยส่องขนาดเนี้ย ใสๆกิ๊กทั้งวงรอยแตกจะเอาที่ไหนมา บ้า อ่ะแล้วงี้ว่าจะรู้ได้ไงว่าเป็นหยกแท้ ไม่ต้องห่วงเฮียผมเตรียมใบ cer มาเรียบร้อยแล้วของ เอ ไอ จี เอส นี่ตามนี้เลย โอ้ยเด็กนี่มังพองเว้ยเฮ้ยอ่ะงั้นมาพูดเลยละกันว่าราคาเท่าไหร่ สำหรับวงนี้นะเฮียราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่หรือพกจริงพกเล่งเนี่ยโอ้โหสมัยกล่องเพิ่งอัวได้ไปนี่แพงแพงอันนี้ถือว่าเนื้อใสราคาถูกมากเลยนะเนี่ยช่วงโควิดเฮียราคามันก็เลยถูกอย่างนี้แหละอ่ะงั้นเดี๋ยวอัวติดต่อไปนะได้เลยเฮียได้เลยเฮียที่อยู่ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมการรีวิวหยกแบบนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับในเพจ Wirach Jade นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม